สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้แอดมินจะพามาชมบ้านเดี่ยว สอง ชั้นพิกัดแหลมฉบัง ยังไงเดี๋ยวเชิญชมด้านในได้เลยค่ะ บริเวณโรงจอดรถตรงนี้เราจะทำหลังคาโรงจอดรถให้ แล้วก็มีโรงจอดรถจอดรถได้สองคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูบริเวณรอบบ้านค่ะ ในรอบบ้านด้านหลังเราก็จะต่อเติมเป็นในครัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนึงค่ะ อีกฝั่งนึงตัวนี้ก็สามารถเดินอ้อมไปเพื่อเปิดเข้าโซนครัวด้านหลังได้เลยค่ะ ก็จะมีตัวปั๊มน้ำถังสำรองน้ำให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเข้าด้านหลังครัวค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพามาชมด้านในนะคะ ห้องโถงค่ะตอนนี้ห้องโถงก็จะมีโซฟามีเฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้านะคะ ห้องโถงก็จะใหญ่ใหญ่มากค่ะเหมาะสำหรับครอบครัวเลยค่ะลูกค้าตรงนี้ส่วนด้านล่างตรงนี้เราก็จะมีแถมตู้เย็นด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างอีกห้องนึงจะเป็นห้องน้ำค่ะ บริเวณโซนนั่งทานข้าวค่ะ ก็จะมีโต๊ะทานข้าวให้ลูกค้านะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้ของเราก็จะมีแถมเครื่องซักผ้าอีกหนึ่งเครื่องนะคะ คุ้มมากเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็บริเวณห้องครัวเราจะมีแถมพวกเตาไฟฟ้า แล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวเลยค่ะ โซนต่อไปโซนชั้นสองนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพามาชมด้านบนจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมห้องนอนใหญ่ก่อนนะคะ แท้ห้องนอนใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็มีเตียงโต๊ะเตียงตู้เรียบร้อยนะคะ ส่วนห้องนอนใหญ่ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ของเราจะมีแถมเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ ก็จะมีบริเวณระเบียงนะคะลูกค้าออกไปสูดอากาศด้านนอกได้เลยค่ะ โอเคเดี๋ยวแอดมินพาไปชมอีกสองห้องที่เหลือนะคะ อีกห้องนึงตัวนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์แถมเป็นเตียงเหมือนกันค่ะ แล้วก็แอร์ด้วยนะคะ โอเคอีกหนึ่งห้องนอนตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ มีเตียงแล้วก็แอร์แถมให้ลูกค้าเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งห้องสุดท้ายจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ ตัวนี้ก็ทางเราแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกหนึ่งเครื่องเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจบ้านหลังนี้หรือชื่นชอบยังไงอยากเข้ามาชมก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ